ตัวนี้เป็นซิน เป็นคอ เนี่ย
เออ
เป็นเกลียว เป็นเกลียวหมุนเข้ากับนี่ครับ แบบนี้ ตอนคลายก็คลายออก คลายน็อตตัวนี้ออก นี่แบบนี้เลย ลักษณะแบบนี้ครับ การถอดเปลี่ยน เปลี่ยนซินเป็นซินผ้าสักหลาด เนี่ยแบบนี้ เป็นซิน เป็นซิน เป็นซินเชือก ซินเชือกเขาเขาเรียกซินเชือก อันเดิมมันรั่ว ของเดิม คือ เนี่ย ของเดิมเป็นแบบนี้
แสดงว่าเขาเฮ็ดงานต่างจังหวัด แสดงว่าเขาต้องมีแปลนงานรับเหมาไปแต่เขา
สูบน้ำไม่ขึ้น น้ำรั่วครับ อาการต้นเหตุ
เรายังไง อืม อืม สุดท้าย
ของมิตซูบิชิ อืม มีโครงหน้า ตัวนี้จะสวมเข้ากับโครงหน้าแบบนี้ นี่แบบนี้ โอเคครับ